สวัสดีค่ะ กลับมาติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวพิธีพระราชทานปริญญาบัตรบัณฑิตมหาวิทยาลัยราชภัฏเขตภาคเหนือทั้ง 8 แห่งนะคะสำหรับในวันนี้มีข่าวจากทางด้านของคณะกรรมการ ฝ่ายรักษาความปลอดภัย ความสงบเรียบร้อยและจราจรมาฝากกันค่ะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์สุกัญญาคำนวณสกุณี ประธานคณะกรรมการฝ่ายรักษาความปลอดภัย ความสงบเรียบร้อยและจราจรพิธีพระราชทานปริญญาบัตรบัณฑิตมหาวิทยาลัยราชภัฏเขตภาคเหนือ ประจำปี 2556 แจ้งเส้นทางการเข้าสู่หอประชุม ทีปังกรรัศมีโชติ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ วิทยาเขตสลวงขี้เหล็ก อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ จากทางหลวงหมายเลข 107 เชียงใหม่ฝาง โดยให้บัณฑิตผู้ปกครองและญาติ ใช้เส้นทาง ทางเข้าคณะเทคโนโลยีการเกษตร ซึ่งจะถึงก่อนทางเข้าหลักทุกจุด เพื่อหลีกเลี่ยงการจราจรติดขัดบริเวณทางเข้าวิทยาเขตสลวงขี้เหล็ก นอกจากนี้ด้านการจัดระบบจราจรภายในงาน คณะกรรมการฝ่ายรักษาความปลอดภัย ความสงบเรียบร้อยและจราจร ได้เปิดให้บริการรถไฟฟ้า สลวงแอมบาสเดอร์ เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับบัณฑิตและญาติ โดยให้บริการณจุดจอดรถภายในบริเวณงาน เพื่อเดินทางเข้าสู่หอประชุมทีปังกรรัศมีโชติจำนวนทั้งสิ้น 11 คัน โดยไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ พร้อมกันนี้ยังเปิดโอกาสให้ประชาชนในหมู่บ้านใกล้เคียงวิทยาเขตสลวงขี้เหล็กจาก 16 หมู่บ้าน เข้ามาให้บริการรถจักรยานยนต์รับจ้าง หมู่บ้านละ 10 คัน ในการให้บริการรับส่งบัณฑิต และผู้ที่เดินทางมาร่วมแสดงความยินดีกับบัณฑิต ซึ่งมีจุดให้บริการ ณ บริเวณทางเข้าคณะเทคโนโลยีการเกษตร เพื่อไปยังจุดบริการรถไฟฟ้า โดยมีค่าโดยสารราคา 20 บาทตลอดสายทั้งนี้หากผู้ใช้บริการ พบว่ามีการเรียกเก็บค่าโดยสารเกินอัตราที่มหาวิทยาลัยกำหนด สามารถแจ้งได้ที่ศูนย์ประชาสัมพันธ์ พิธีพระราชทานปริญญาบัตร บัณฑิตมหาวิทยาลัยราชภัฏเขตภาคเหนือ หมายเลขโทรศัพท์ 053 261 393 ตลอดช่วงเวลาการจัดงานค่ะ หมดเวลาของ CMRU HOTNews ประจำวันนี้ลงแล้วนะคะ คุณผู้ชมสามารถติดตามข่าวสารต่างๆ ได้ทางสถานีโทรทัศน์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ รวมทั้งทางลิงก์ YouTube ที่ปรากฏอยู่ทางด้านล่างนี้นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ สนับสนุนโดยน้ำดื่มล้านนา